คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ
อ่ะสวัสดีครับ พี่ๆชาวมาสด้า2นะครับ
คนอย่างเธอไม่คิดอะไร
วันนี้ ผมมีอะไรมาให้ดูนะครับ
ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป
อันนี้นะครับ คือ ชุด belt นะครับ
แต่ก็ไม่ได้ชิด
ของมาสด้า 2นะครับ
กันกว่านี้
ดูเลยนะครับ
จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง
เวลาที่
ใจเธอพังไม่มี
คุณถอดนะครับ ถอดมาแล้วมัน
ชิ้นดี
เกิดอาการล็อกนะครับ
เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที
ดึงไม่ออกนะครับ
เธอจะอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร
ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะครับ วิธีนะครับ ผมจะ มาบอกวิธีนะครับ
ใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว
แก้ล็อก belt เงี้ย ว่าทำยังไงนะครับ
ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่น
อันนี้ผมเจอด้วยความบังเอิญ นะครับ เพราะว่าผมแกะอีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่คอยซัด
ดูนะครับ belt มันจะมี 2ด้านแบบนี้นะครับ
ให้รอยช้ำจางหา
ด้านที่มีเซ็นเซอร์นะครับ
ย ให้ทรายได้สวยดังเดิ
กับด้านที่ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ เรามาดูที่ด้านไม่มีเซ็นเซอร์นะครับคือด้านของนี้นะครับ
ม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
มันจะมี สี่เหลี่ยมๆตรงนี้
ให้ฉัน
มันจะมีเหล็กกลมๆกับชะงอยอยู่นะครับ
ได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
วิธีนะครับ
แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ
ผมจะ เอาเนี่ยออกนะครับเนี่ยผมก็ให้มันอยู่ท่านี้แหละครับ
ไม่มีอะไรในความหวังดี
นะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะเอียงนี้นิดนึงนะครับ
แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง
เนี่ยเอียงเนี้ยนะครับ แล้วผมก็เคาะเคาะเคาะ
ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี
นะครับ แล้วผมก็ สไลด์ belt ลงนิดนึงนะครับ
ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้
แล้วก็ค่อยดึง นะครับเนี่ย
นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
นะครับ เนี่ยนะครับ ออกแล้วนะฮะ คือความโง่ตัวเองนะครับ ยอมรับว่าโง่นะครับ <laughs> แต่นะฮะ ดึงกลับนะครับ ดึงออก ล็อกอีกแล้วครับ ถ้าอยู่ท่านี้ไม่ออกนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ
เพื่อฉัน
นี่นะครับ
ให้เธอเพียงรับมันก็พอ
นี่นะครับ ท่านี้ แบบนี้นะครับ
ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ
ทีนี้ ผม จะเอียงนิดนึงนะครับ
ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ
แล้วก็ ถอยเวลลง แล้วก็ดึง
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
นะครับ เดี๋ยวเอียงนี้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 
ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิ
เอียงมาหน้านิดนึง ต้องใจเย็นนะครับ เวลาออกมันก็ออกง่ายนะครับ เวลาไม่ออกมันก็ไม่ออกนะครับ
ม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ
เริ่มนะครับ
ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้ หัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้
โอเคนะครับ
นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
เผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็ สัก2-3 นาทีผมก็อยากรู้อยากเห็นไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวว่ากันนะครับ บอยคูลิ่งภูเก็ตครับครอบคลุมเรื่องงานช่างขอบคุณครับ
ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่